Output ก็คือผลที่เกิดขึ้นทันทีจากงานวิจัย เช่นมีตัว Product 10 ชิ้น เพราะฉะนั้นตัว Product มันต้องเกิดขึ้นมา 10 ชิ้นนะครับ หรือมีอะไรอีกที่ทางบพทกำหนดนะครับที่เขาอยากเห็น Output เช่นตัว Metawords หรือว่าตัว cultural mapping นะครับ ตัวแผนที่วัฒนธรรม อันนี้มันเป็น output ชัดเจนที่จะต้องทำให้มันเกิดขึ้น จาก output เนี่ยมันก็ต่อไปยัง outcome นะครับ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจาก output คืออะไร เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามีตัว
ไม่รอ
product
แล้วคนดีไซน์
10 ชิ้นนะครับ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากตัว product คืออะไร เพราะหลังจากที่เราประเมินตัว product นะครับ เราก็ประเมิน outcome เนี่ยเราก็จะทราบ impact ครับว่ามันมีผลกระทบอะไรที่เกิดขึ้นที่ตามมาบ้างครับ ทั้งทางเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมนะครับ เช่นสามารถทำให้เกิดสังคมสันติสุขนะครับ เกิดสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้นนะครับ หรือว่าเกิดสภาพเศรษฐกิจนะครับในชุมชนเพิ่มขึ้นนะครับ อย่างมีนัยสำคัญ อันนี้นะครับก็คือการนำสิ่งต่างๆเหล่านั้นนะครับ มันก็จะเกิดมาเป็นresult นะครับ เป็นผลสัมฤทธิ์ในรูปของ output outcome แล้วก็ impact ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ เป็นสิ่งที่ทางบพทกำหนดไว้ว่าเราจะต้องเขียนให้เห็นภาพชัดเจนนะครับว่า outcome output output outcome แล้วก็ impact เนี่ยมันจะเห็นภาพได้อย่างไร ซึ่งจำเป็นที่นักวิจัยจะต้องเขียนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราดูนะครับใน framework หรือว่าในข้อเสนอของทางบพทนะครับ เราก็จะเห็นภาพจีนนะครับว่าทางบพทเนี่ยเขาต้องการอะไรกับงานวิจัยทุนทางวัฒนธรรมในปี 67 นี้ เพราะฉะนั้นจากแผนภูมิเนี่ยนะครับ เราก็จะเห็นว่าบพทเนี่ยต้องการให้มหาลัยนี้ขับเคลื่อนภารกิจที่ 4 ของมหาลัยนะครับ ก็คือการทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมนะครับ โดยใช้กระบวนการวิจัยนะครับ ผ่านกระบวนการ engage enrich enhance นะครับ ก็คือ 3 สสารสร้างเสริมนะครับ อย่างที่ผมนำเรียนไปเมื่อตอนต้นนะครับ ว่าเราจะทำให้มันเห็นภาพนี้ได้อย่างไรบ้าง engagement enrichment enhancement นะครับ ง่ายๆก็คือต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำเพราะฉะนั้นทั้ง 3 ตัวนั้นแหละครับ ทั้ง engage ทั้ง enrich ทั้ง enhance มันต้องทำให้เกิดนะครับ Thailand's Cultural Capital นะครับเป็นทุนทางวัฒนธรรมของประเทศไทยให้ได้ มันมี keyword อยู่นะครับ 1 cultural map อันนี้ต้องเกิดครับ ต้องเกิดเขาเรียกว่าแผนที่วัฒนธรรม ซึ่งทางบพทเขาก็เขาเรียกว่าทำ กรอบไว้ให้นะครับเราก็แค่เอาข้อมูลไปใส่ไว้ในแผนที่วัฒนธรรมซึ่งทางบพท.เขาได้ออกแบบไว้ให้เราอยู่แล้วนะครับ ตัวที่2นะครับ cultural leaders อันนี้ก็ต้องให้เกิดผู้นำทางวัฒนธรรมเพราะนั้นงานวิจัยของเราเนี่ยจะต้องสร้างผู้นำทางด้านวัฒนธรรมในชุมชนออกมาให้ได้ อาจจะเป็นนวัตกร วัฒนธรรมนะครับที่สามารถเข้าใจสามารถนำ ของดีในชุมชนนำภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับ มาสร้างแล้วก็มาสร้างแรงบันดาลใจให้กับกลุ่มผู้ประกอบการนะครับเพื่อผลิตเป็นสินค้าได้ ตัวที่จะต้องเกิดอีกตัวหนึ่งนะครับ cultural enterprise นะครับ ก็เรียกว่า สินค้าวัฒนธรรมนะครับสินค้าวัฒนธรรมเราจะต้องทำให้เกิดนะครับตัว business plans and practice นะครับตัวแผนธุรกิจต่างๆเราจะพัฒนาสินค้าที่เป็นสินค้าที่เราทำจากทุนทางวัฒนธรรมให้เกิดมูลค่าได้อย่างไรนะครับแล้วก็ cultural space นะครับพื้นที่ทางวัฒนธรรมนะครับเราจะพัฒนาพื้นที่นะครับให้เป็นพื้นที่ทางวัฒนธรรมได้อย่างไรเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือตัว keyword นะครับที่มันปรากฏอยู่ใน กรอบทุนทางวัฒนธรรมว่าเราจะต้องทำให้เกิดสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้ได้ cultural map cultural leader cultural enterprise แล้วก็ cultural space สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับมันเป็น ตัว output นะครับที่จะนำไปสู่ outcome ที่จะนำไปสู่ impact ในอนาคตเพราะนั้นสิ่งที่บพท.อยากเห็นนะครับที่มันเป็นปลายทางก็คือ local soft power นะครับเกิด soft power ในชุมชนนะครับเกิด cultural economy เกิดเศรษฐกิจนะครับที่เกิดขึ้นมาจากทางวัฒนธรรม local consciousness การสำนึกรักนะครับในภูมิปัญญาในวัฒนธรรมของตนเองอันนี้ก็คือตัวที่จะเกิดขึ้นหลังจากที่เราได้ตัว output ที่มันชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้มันมีปรากฏอยู่แล้วนะครับ ในกรอบทุนทางวัฒนธรรมนะครับซึ่งทางบพท.กำหนดไว้ชัดเจนว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้จะต้องเกิดขึ้นแล้วก็เราก็จะต้องพยายามเขียนเพื่อให้เห็นภาพว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้อย่างไร Cultural Leader เราจะสร้างได้อย่างไร Cultural Map นะครับจะมีการอัปโหลดข้อมูลได้อย่างไรนะครับอันนี้มันขึ้น ลิงก์ไปสู่การเขียน proposal ทั้งสิ้นนะครับเพราะนั้น สุด ตัวที่มันตอบโจทย์นะครับปลายทางของเรามันจะเกิด local soft power นะครับเป็น soft power ในชุมชนนะครับเป็นเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นมาจากทุนทางวัฒนธรรมแล้วก็เป็นการสำนึกรัก ท้องถิ่นการสำนึกรัก วัฒนธรรมท้องถิ่นได้อย่างไรนั่นคือสิ่งที่เราจะต้องเขียนให้มันเห็นภาพนะครับตอนเสร็จสิ้นงานวิจัย ถ้าเกิดเราดูนะครับ กรอบ การวิจัยและประเด็นโจทย์นะครับที่ทางบพท.ให้ความสำคัญ อันนี้ เป็นสิ่งที่ จะต้องอ่านแล้วก็ตีโจทย์ให้แตกนะครับว่า เขาต้องการอะไรและเราจะทำให้ถึงเป้านี้ได้อย่างไรนะครับเช่นชุดข้อมูลทุนทางวัฒนธรรมซึ่งจะต้องเอาไปกรอกข้อมูลใน Cultural Map นะครับผู้นำต่างๆไม่น้อยกว่า3คนเราจะสร้างอย่างไรนะครับให้ได้ Cultural Leader ไม่น้อยกว่า3คนอันนี้เป็นกระบวนการที่เราจะต้องเขียนให้เขาเห็นภาพให้เขาเชื่อให้ได้นะครับว่าเราสามารถสร้างได้จริงนะครับชุดข้อมูลทุนทางวัฒนธรรมผู้นำทางวัฒนธรรมผู้ประกอบการทางวัฒนธรรมนะครับซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่ท้าทายนะครับนักวิจัยทุกคนว่าเรา จะสามารถทำให้เกิดสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้อย่างไรซึ่งท้ายที่สุดแล้วครับสิ่งที่ เป็นเขาเรียกว่าเป็นเป้าหมายที่มันจะต้องเกิดขึ้นหลังจาก ที่มีการ ทำงานวิจัยสำเร็จแล้วนี่ก็คือว่า ทุนทางวัฒนธรรมเนี่ยจะต้องไปเพิ่ม ผลประกอบการของชุมชนเนี่ยให้ได้อย่างน้อยที่สุดเพิ่มขึ้น15%นะครับซึ่งใหม่ๆเนี่ยตอนเรา เริ่มศึกษาตอนเราลงไปพบปะพื้นที่เนี่ยเราก็เริ่มเป็นกังวลว่า15% เนี่ยเราจะทำถึงไหม มันจะ มีข้อจำกัดอะไรบ้างไหมที่จะไม่สามารถถึง 15% แต่ถ้าเกิดว่า เราสามารถ ทำให้ต้นน้ำชัด เรา
กล้า
ทำปลายน้ำชัดเจนนะครับมีกระบวนการนะครับในการทำปลาย มีกระบวนการในการทำกลางน้ำอย่างมีประสิทธิภาพนะครับปลายน้ำนะครับ15% มันเกิดขึ้นเองนะครับโดยธรรมชาติโดยส่วนตัวผมนะครับผมคิดว่ามันเกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติโดยพลวัตของมันเองโดยไดนามิกของชุมชนเองมันจะทำให้เกิด มูลค่าเพิ่มขึ้นนะครับร้อยละ 15นะครับโดยพลวัตของชุมชนเองนะครับ วัตถุประสงค์นะครับซึ่งทางบพท.ก็กำหนดไว้อย่างชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นวัตถุประสงค์ที่เราจะเขียนในงานวิจัยของเรามันก็ต้องไม่หนีไปจาก4ข้อนี้ครับ1พันธกิจข้อที่4 2รวบรวมข้อมูลทุนทางวัฒนธรรม2สร้างผู้นำนะครับสร้างผู้ประกอบการสร้างวิสาหกิจวัฒนธรรมนะครับและก็ข้อ4สร้างนิเวศวัฒนธรรมให้ทุกคนเกิดความสำนึกรักท้องถิ่น local consciousness นะครับอันนี้ก็คือเป็น4วัตถุประสงค์นะครับที่ทางบพท.เขากำหนดไว้อย่างชัดเจนนะครับว่า งานวิจัยของเราเนี่ยจะต้อง support นะครับวัตถุประสงค์ทั้ง4ข้อนี้เพราะฉะนั้นเวลาเรา เขียนวัตถุประสงค์การวิจัยก็ต้องไม่หนีไปจาก4ข้อนี้นะครับมันก็ต้อง สนับสนุนและก็เกี่ยวโยงนะครับตั้งแต่ข้อ1ข้อ2ข้อ3และก็ข้อ4นะครับ ขอบเขตการดำเนินงานนะครับและก็เป้าหมายตัวชี้วัดของแผนงาน ผมคิดว่าทางบพท.ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับในเรื่องของเป้าหมายในเรื่องของตัวชี้วัดในเรื่องของสิ่งที่ทางบพท.ต้องการ อาจจะพูดได้ว่าไม่คลุมเครือว่าเขาต้องการอะไรเขาบอกเราตรงๆว่าเขาต้องการอะไรต้องการกลุ่มผู้ประกอบการ10กลุ่มต้องการสินค้า10ชิ้นนะต้องการสร้าง leader ทาง ว่าทำ3คนอันนี้เพราะฉะนั้น มันเป็นการบอก สิ่งที่บพท.อยากได้หลังจากเสร็จสิ้นงานวิจัยอย่างชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นได้ทางบพท.ก็กำหนดกรอบไว้แล้วครับว่าต้องเกิดจาก3องค์ประกอบสำคัญก็คือ engagement นะครับการสานนะครับ enrichment การสร้างนะครับแล้วก็ enhancement การเสริมหรือว่าการหนุนเสริม ผมเรียกว่า3สนะครับสารสร้างเสริมเพราะฉะนั้นนี่คือกระบวนการนี่คือกลไกที่จะทำให้เกิดสิ่งที่ทางบพท.อยากเห็นเพราะฉะนั้นโจทย์ของเราก็คือว่าในการสานนะครับสร้าง collaboration นะครับในการสร้าง dynamic นะครับของทีมวิจัยของเราจะต้องทำอย่างไรนี่เราก็ต้องมาตีโจทย์นะครับว่าเราจะทำอย่างไรให้มันสามารถสร้างทีมวิจัยสร้างเครือข่ายนะครับเพื่อที่จะไป หนุนเสริม ภารกิจหนุนเสริมสิ่งต่างๆที่เราอยากเห็นให้มันเกิดขึ้นได้จริงนะครับเพราะนั้น อยากจะบอกนักวิจัยว่า เริ่มต้นก็อย่าท้อก่อนนะครับนี่คือเขาเรียกว่า ความท้าทายนะครับที่ท้าทายนักวิจัยนะครับว่าเราถ้าเกิดเราสามารถทำได้มันทำให้ Impact เนี่ยเกิดกับชุมชนอย่างแท้จริง เมื่อ Impact เกิดกับชุมชนอย่างแท้จริงเนี่ยนอกจากว่า เราทำงานวิจัยสำเร็จแล้วเนี่ยความภาคภูมิใจนะครับความปลาบปลื้มใจแล้วก็ความสัมพันธ์กับชุมชนกับมหาลัยนี่มันก็จะเกิดขึ้นมาเองนะครับโดยพลวัตของมันนะครับเพราะนั้น เมื่อเราเขียน proposal อาจจะได้หรืออาจจะไม่ได้แต่อย่างน้อยที่สุดก็ให้อาจารย์ทุกท่านภูมิใจว่าเรา มีความประสงค์มีความต้องการที่จะพัฒนาพื้นที่พัฒนาท้องถิ่นให้มีความก้าวหน้าให้มีความเจริญต่อไปเพราะนั้นถ้าไม่ได้ปีนี้ก็เสนอปีหน้านะครับก็หรืออาจจะเสนอในแบบ หัวข้อเรื่องอื่นนะครับแต่วิธีหรือว่าวัตถุประสงค์ต่างๆอาจจะปรับเปลี่ยนบ้างนิดหน่อยนะครับเพื่อให้มันตรงตามกรอบของทุนมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะนั้นผม ก็อยากจะ ฝากทุกท่านนะครับว่าปัจจัยสู่เป้าหมายนะครับก็คือ success success เนี่ยผมก็ แยกนะครับตามตัวอักษรภาษาอังกฤษก็คือตัว S ตัว S เนี่ยก็ต้อง see your goal เราต้องเห็นชัดนะครับว่าเป้าหมายต้องการอะไร ทุนทางวัฒนธรรมเนี่ยเขาต้องการอะไรและเราจะไปให้ถึงเป้าหมายนั้นเนี่ยได้อย่างไรนะครับ ตัวที่ 2 ก็คือตัว U understand the obstacles เราอาจจะเห็นอุปสรรคเห็นปัญหานะครับ แต่ถ้าเรา ทีมงานของเรามีความเข้มแข็งร่วมกันทำความเข้าใจปัญหาทำความเข้าใจอุปสรรคต่างๆ ที่มันจะเกิดขึ้น แล้วพร้อมที่จะ รับกับสถานการณ์นั้นพร้อมที่จะแก้ไขปัญหา เราก็สามารถเดินหน้าไปได้ครับ ตัวที่ 4 ก็คือตัว C create an effective teamwork อันนี้สำคัญนะครับ ตัว teamwork ตัวทีมวิจัยจะต้องเข้าใจซึ่งกันและกัน จะต้องพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าด้วยกัน ไม่ใช่ หัวหน้าทีมไป ลูกทีมอีก2-3คนยังไม่ได้ขยับพร้อมกัน หรือ ลูกทีมก็กระตุ้น หัวหน้าทีมอยู่ตลอดเวลา อันนี้มันก็ไม่ได้ เพราะนั้นมันต้องเข้าใจร่วมกันทั้งหมดนะครับว่าเราจะต้องการอะไรและเราจะต้องทำอย่างไร เพื่อที่จะให้ถึงเป้าหมายนะครับ ก็คือการ create an effective teamwork นะครับ ตัว C นะครับตัว clear communication อันนี้การสื่อสารนี่สำคัญมาก ในตัวทีมวิจัยเองก็ต้องมีการสื่อสารที่ชัดเจนนะครับว่า หัวหน้าทีมวิจัยนะครับ เพื่อจะให้บรรลุวัตถุประสงค์ของงานวิจัยเลยต้องทำอย่างไรบ้าง ลูกทีมคนที่ 1 รับผิดชอบอะไร คนที่ 2 คนที่ 3 คนที่ 4 แต่ละคนเนี่ยรับผิดชอบอะไร แล้วสื่อสารไปยังชุมชนให้ทุกคนเข้าใจร่วมกันได้นะครับ ว่าเราจะมาทำอะไรแล้วผลผลิตสุดท้ายเนี่ยชุมชนจะได้อะไร นี่ก็คือการ clear communication นะครับ อีกตัวนึงก็คือตัว E นะครับ ถ้าขาดตัวหนึ่งตัวใดนี่มันจะประกอบเป็น success ไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้น ทุกตัวอักษรมีความสำคัญทั้งสิ้นครับตัว E นะครับ encounter on challenges มันจะเจอกับความท้าทายนะครับ เมื่อเราลงไปในพื้นที่มีความท้าทายต่างๆ เกิดขึ้นมากมาย เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามนะครับ กล้าที่จะเผชิญกับความท้าทายที่มันอาจจะเกิดขึ้นนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของ สภาพของพื้นที่เองนะครับ สภาพของนักวิจัยเองนะครับล้วนแล้วแต่เป็นความท้าทายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นเราต้องพร้อมที่จะ รับกับความท้าทายนั้นนะครับ แล้วก็ ตัว S นะครับ stay on track อะไรจะเกิดขึ้นก็ตามนะครับ เราต้องให้ชัดเจนนะครับว่าเรา ทำอะไร เราต้องการอะไร ให้มันอยู่ใน ตามกรอบการวิจัยที่เราเขียนไว้ นะครับ มันต้องอยู่ในกรอบตามความต้องการของบพท.และก็ กรอบที่ชุมชนได้ประโยชน์จริงๆนะครับ และตัว S ตัวสุดท้ายก็คือตัว synthesize the result เอามาวิเคราะห์นะครับ เอามาสังเคราะห์นะครับว่า ท้ายที่สุดแล้วชุมชนได้อะไรจากงานวิจัยของเรา เพราะนั้นอันนี้ก็คือตัว success S U C C E S S มันจะขาดตัวหนึ่งตัวใดไปไม่ได้ ถ้ามันขาดตัวหนึ่งตัวใดไปนี่ มันจะไม่สามารถ นำเราไปสู่เป้าหมายได้ เพราะนั้นปัจจัยความสำเร็จของ success มันต้องประกอบกันทั้ง 7 ตัวอักษรนะครับ มันจะขาดตัวหนึ่งตัวใดไปไม่ได้นะครับ ก็ ขอเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ทุกท่านนะครับ ในการเขียน proposal นะครับ เพื่อนำสู่ความสำเร็จนะครับ แล้วก็ได้รับ การพิจารณาจากทางปปทนะครับ ขอขอบคุณมากครับ